ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดแถลงข่าว งานเดินวิ่งปั่นฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีค่ะ หรือว่า Tour of Korat ครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 ค่ะ ที่บริเวณมอลล์พาร์คชั้น 1 เดอะมอลล์โคราชนะคะ ได้มีการจัดให้มีงานแถลงข่าวงานเดินวิ่งปั่นฉลองแห่งวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่า Tour of Korat ครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 โดยได้รับเกียรติจากนายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายชนบรรลือวัฒนพันธ์นะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา นายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา นายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด และนายเอกภพโตมรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลค่ะ โดยงานเดินวิ่งปั่นฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีหรือว่า Tour of Korat ครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 จัดขึ้นเพื่อร่วมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นระยะเวลากว่า 9 ปีนะคะ เป็นปีที่ 9 แล้วในห้วงระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายนของทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬากระตุ้นการท่องเที่ยว รวมทั้งเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา เนื่องด้วย Tour of Korat พิเศษปีนี้คณะทำงานได้ขยายโอกาส ให้กลุ่มผู้รักสุขภาพนั้นได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันประเภทต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมกีฬาเชิงท่องเที่ยวเมืองอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะเส้นทางจักรยานเที่ยวชมแหล่งโบราณอนุรักษ์ระยะทางนะคะ 14 กิโลเมตรด้วยกัน ชมวัด 2 แห่งก็คือ วัดดอนขวาง วัดตะคองเก่าค่ะ ให้คนต่างจังหวัดแล้วก็คนในจังหวัดได้ร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว ต่อไปด้วยนะคะ โดยรูปแบบของกิจกรรมการแข่งขันก็ประกอบไปด้วยการเดินวิ่งระยะทาง 6 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร ปั่นจักรยานใจเกิน102 ระยะทางค่ะ คือ 14 กิโลเมตร แล้วก็ 60 กิโลเมตรนะคะ โดยก็มีค่าสมัครรุ่นทั่วไปค่ะ รุ่นทั่วไป 4 VIP 900 บาทนะคะ ผู้สมัครก็จะได้รับเสื้อเหรียญรางวัล แล้วก็ชิงถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลประเภทประกวดแฟนซี งานเดินวิ่งประเภทบุคคล 10 รางวัลนะคะ แล้วก็ประเภททีม 2 คนขึ้นไปนะคะ 10 รางวัล แล้วก็รางวัลประเภททีมจักรยานอีก 30 รางวัล ใครสนใจก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2567 ค่ะ ที่สโมสรกีฬาจักรยานจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลตำบลหัวทะเล แล้วก็เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 เดอะมอลล์โคราชนะคะ หรือว่าจะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0827987891 นะคะ และ 044266667 ค่ะ